หลังจากเรา จะเดินขึ้นไปดู นาที่เราลงไปดูเมื่อกี้เนี่ยฮะข้างล่าง เนี่ยฮะขึ้นมาถึงข้างบน ข้างบนนี่ไม่ค่อยสวยนะฮะข้าว หญ้าเยอะ เดี๋ยวไปดูน้ำกัน น้ำมาจากไหนเยอะแยะ นี่ฮะถนนนี้ทำเป็น พนังกั้นน้ำนะฮะ ดูครับ น้ำเต็มไปหมดเลย อันนี้น้ำนะฮะสูงกว่า ในนานะฮะ ดูครับน้ำ อันนี้ก็ แถวนี้ก็ทำนาครับ ทำนากันท่วมหมดแล้วครับ ทำนากันทั้งนั้นเลย ดูครับน้ำ ขึ้นมาขนาดนี้ เนี่ยน้ำ แถวนี้ก็ทำนากันหมดนะฮะแถวฝั่งนี้ที่ขาวๆนี่น้ำนี่ เป็นนานะครับ เดี๋ยวผมจะไป ดักตะข่ายไปฮะเดี๋ยว จะไปดูปลาครับว่ามันติดตะข่ายไหม โอเคครับเดี๋ยวลงไปนี่คงถ่ายให้ดูไม่ได้ครับเพราะมาคนเดียวนะฮะ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะสวัสดีครับ